โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่ง โดยในวันนี้นั้นผมก็จะมาทำสรุป quest ชื่อเสียงของเมือง Liyue ที่ได้เข้ามาพร้อมกับแบบ Chasm ใน patch เวอร์ชัน สองจุดหก ซึ่งในคลิปนี้นั้นก็จะเป็นการสรุป quest สอง quest เลย นั่นก็คือ quest ที่มีชื่อว่าเทือกเขาพันปี แล้วก็ quest แฝงเข้าค่ายศัตรูไม่มีใครรู้ตัว ซึ่งจะมีเงื่อนไขและวิธีการอย่างไรบ้างนั้นเราก็ไปติดตามรับชมกันได้เลย โดยในตัวของผมนั้นจะเริ่มจาก quest เทือกเขาพันปีซะก่อน โดยตัวของเรานั้นจะสามารถรับได้ตรงบริเวณใจกลางของ map เหมือง อ่า map เหมืองด้านบนนะ โดยตัวของเรานั้นจะสามารถรับ quest นี้ได้จาก เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าหวางที่เป็นคนงานเหมือง โดยที่ตัวของเขานั้นกำลังทำการสักการะวีรชนแห่งเมเลลิสที่เป็นอนุสรณ์หินที่จัดวางไว้อยู่ โดยตัวของเขานั้นกำลังขอพรในการขุดเหมืองต่อไปนั้นราบรื่น ขอให้วีรชนแห่งเมเลลิสจงคุ้มครอง ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะเข้าไปทักถามตัวของหวางว่าทำอะไรอยู่ ซึ่งเขาก็บอกว่าตัวของเขากำลังบูชาอนุสรณ์หินเพื่อรำลึกถึงกองทหารเมเลลิส ซึ่งอนุสรณ์สถานหินแห่งนี้นั้นมีอายุมามากกว่า ห้าร้อย ปีแล้ว ผู้คนต่างๆที่ทำงานอยู่ในเหมืองนั้นต่างมาสักการะอนุสรณ์หินนี้ เพื่อให้เหล่าวิญญาณของทหารเมเลลิสนั้นคุ้มครองพวกเขา พวกเขาเชื่อว่าจิตวิญญาณของกองทหารเมเลลิสเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อน ได้หลอมรวมเข้ากับหินในเหมืองแห่งนี้ ซึ่งเหมืองแห่งนี้เมื่อ ห้าร้อย ปีก่อนก็ได้ถูกภัยพิบัติแห่งความมืดเข้าโจมตีทำให้เหล่ากองทหารเมเลลิสนั้นล้มตายไปจำนวนมากตรงบริเวณที่แห่งนี้ ซึ่งอนุสรณ์สถานแห่งนี้นั้นก็เป็นการสร้างขึ้นเพื่อรำลึกเหล่าทหารพวกนั้น ซึ่งนี่ก็เป็นแค่ประวัติคร่าวๆของอนุสรณ์หินแห่งนี้ ซึ่ง quest นี้นั้นก็คงจะไม่มีอะไรถ้าตัวของหวางนั้น ไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับข่าวลือหรือตำนานของสมบัติ ซึ่งทำให้ไพมอนนั้นตาแป๋วขึ้นมาเลยทันที ไม่ได้เลยเจ้าตัวนี้พูดคำนี้เป็นตาแป๋วทุกครั้งเลย ซึ่งตัวของหวางนั้นก็ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานของสมบัติของอนุสรณ์สถานแห่งนี้ อนุสรณ์สถานแห่งนี้นั้นถูกสร้างขึ้นโดยกองทหารเมเลลิสและชาวเหมืองในสมัยก่อน ว่ากันว่าจุดเริ่มต้นของอนุสรณ์สถานแห่งนี้นั้นถูกสร้างขึ้นโดยทหารเมเลลิสนายหนึ่งที่สำนึกถึงเพื่อนของเขาที่ได้จากไปเพราะการต่อสู้ในสงคราม ซึ่งตามตำนานแล้วหากนำของหกอย่างมาสักการะที่อนุสรณ์สถานแห่งนี้ ก็จะได้รับของขวัญจากกองทหารเมเลลิส ซึ่งก็จะมีของสักการะหกอย่างด้วยกัน หนึ่ง หมวกพิทักษ์ สอง ถ้วยแห่งสามัญ สาม ขนนกแห่งท้องนภา สี่ หอกนักรบ ห้า ดอกไม้มองการไกล และก็สุดท้าย หก นาฬิกาแดดแห่งช่วงวัย ซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องออกตามหาตำแหน่งของชิ้นส่วนสักการะทั้งหกที่มันจะกระจายอยู่ตามแบบเหมืองภายในรูป ซึ่งของสักการะแต่ละอย่างนั้นจะอยู่ตรงไหนกันบ้าง ก็สามารถตามผมมาดูได้เลย โดยแรกที่ผมจะพามาก็คือในส่วนของขนนก ที่จะอยู่ตรงบริเวณปลายแหลมของผาทางด้านขวาของแมป ซึ่งเมื่อตัวของเรามาถึงแล้วนั้น เราก็จะเจอกับรังนก ที่มันจะอยู่ตรงปลายของหน้าผา ซึ่งภายในนั้นจะมีขนนกอยู่ ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะได้ขนนกแห่งท้องนภามา ซึ่งมันจะปรากฏวงแหวนให้เราบินไป ซึ่งก็สามารถบินตามมาก็ได้นะ ปลายทางจะมีหินโบราณอยู่ และสิ่งต่อไปที่ผมจะพาไปเอาก็คือนาฬิกาแดด ที่มันจะอยู่ใกล้ๆกับจุดวาร์ปทางตอนบนของแมปเหมือง ซึ่งเมื่อเรามาถึงแล้วนั้นให้เราสังเกตบริเวณแท่นที่มีหินวางไว้ ซึ่งตัวของนาฬิกาแดดนั้นจะวางอยู่บนโต๊ะ เราก็สามารถเก็บได้เลย โดยของสักการะชิ้นต่อไปที่ผมจะพาไปเอาก็คือหอกนักรบที่ตัวของมันนั้นจะอยู่ตรงบริเวณยอดเขาทางตอนล่างของ map ซึ่งเมื่อตัวของเราขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วเราก็จะเจอกับหอกนักรบปักอยู่โดยเมื่อตัวของเราเก็บมาได้เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปยังที่ต่อไปกัน และของสักการะชิ้นต่อไปที่ผมจะพามาเอาก็คือดอกไม้มองการไกลซึ่งตำแหน่งของมันนั้นจะอยู่ตรงบริเวณหน้าผาที่สูงที่สุดทางด้านซ้ายของ map ซึ่งเมื่อเรามาถึงแล้วเราก็จะเจอกับใครบางคนที่ยืนรอเราอยู่ตรงบริเวณยอดเขาอ่าไม่ใช่รอเราสิเขาทำอะไรก็ไม่รู้นะซึ่งตัวของเรานั้นก็สามารถเก็บดอกไม้นั้นมาได้เลยแต่เมื่อเราเก็บดอกไม้ตัวของตั้งวุโชนั้นก็จะเข้ามาคุยกับเราซึ่งตัวของเขานั้นก็มี quest ชื่อเสียงของตัวเองด้วยเหมือนกันแต่ในส่วนนี้นั้นก็ไว้ค่อยวันหลังละกันไม่ได้เกี่ยวกันเท่าไหร่ใน quest ส่วนนี้นั้นเขามีบทแค่พร่ำเพ้อพรรณนาถึงดอกเกสลิลลี่ทั้งที่มันเป็นดอกควิงชินเท่านั้นแหละแต่แล้วก็รับบทเป็นกระสอบทรายให้เราตบเล่นอีกนิดหน่อยอะนะโดยความจริงนั้นเราไม่ต้องจัดการมันก็ได้เพราะเราได้ดอกไม้มาแล้วอะนะคำข้ามมาแล้วกัน quest นายค่อยมาวันอื่นนะ โดยชิ้นส่วนชิ้นต่อไปนั้นผมจะพาไปตามหาหมวกพิทักษ์ซึ่งตัวของมันนั้นจะอยู่ภายในบ้านร้างตรงใจกลาง map โดยเมื่อตัวของเรามาถึงแล้วนั้นทางเข้าบ้านร้างให้เราขึ้นไปทางด้านหน้าบ้านขึ้นตามบันไดไปเป็นมารยาทผู้ดีและนำพาซีรีเข้าไปยังในบ้านโดยตัวของซีรีนั้นจะนำพาเราเข้าไปยังในบ้าน โดยเมื่อเราส่งซีรีเรียบร้อยแล้วนั้นห้องด้านข้างที่เรามาส่งซีรีก็จะมีกองฟางจำนวนมากอยู่ในห้องนั้นตัวของเรานั้นก็ต้องทำการเผาห้องนี้ซะตัวของหมวกพิทักษ์นั้นจึงจะปรากฏออกมาให้เราตรวจสอบซึ่งเมื่อตัวของเราระเบิดกองฟางเรียบร้อยแล้วนั้นให้เรารอตัวของกองฟางที่พื้นนั้นไหม้ซะก่อนมันถึงจะปรากฏช่องเก็บของลับให้เราตรวจสอบโดยหมวกพิทักษ์นั้นก็จะอยู่ในช่องเก็บของนี่แหละให้เรากดตรวจสอบแล้วจะได้รับหมวกมาซึ่งเมื่อตัวของเราเก็บหมวกขึ้นมาแล้วนั้นก็ดูเหมือนว่าจะมีแขกมาหานะซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องเปิดประตูออกไปต้อนรับกันสักหน่อยอ้าวที่แท้นี่ก็โจรล่าสมบัตินี่นะมาเลยมามาไฟกันซึ่งตัวของกองโจรล่าสมบัตินั้นก็กำลังหมายตาหมวกพิทักษ์นี้อยู่เหมือนกันซึ่งเมื่อเป็นอย่างนี้ก็คงรู้ว่าต้องทำอะไรอะนะตัวของเรานั้นก็ต้องจัดการกับมันก็เพื่อที่เราจะได้เก็บหมวกพิทักษ์กลับไปสักการะนั่นเอง โดยในส่วนสุดท้ายนี้ผมจะพาทุกคนไปตามหาถ้วยสามัญกันซึ่งมันก็จะเป็นการเริ่ม quest แฝงตัวเข้าค่ายศัตรูไม่มีใครรู้โดยตำแหน่งของการรับ quest นี้นั้นเราจะต้องไปตรงบริเวณทางด้านล่างขวาของ map เหมืองซึ่งเมื่อตัวของเรามาถึงแล้วให้เราสังเกตบ้านร้างที่มีกองโจรล่าสมบัติอยู่แถวนั้นซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องจัดการเหล่ากองโจรพวกนี้ซะก่อนซึ่งหลังจากที่เราจัดการเสร็จก็จะมีความจริงบางอย่างปรากฏขึ้นมาจริงๆแล้วกลุ่มโจรล่าสมบัติพวกนี้ไม่ใช่กลุ่มโจรล่าสมบัติจริงๆพวกเขาก็คือกองกำลังของทหารมิลิลิสที่สังกัดในพื้นที่เขตเหมืองที่กำลังแฝงตัวเข้าไปอยู่กับกลุ่มโจรล่าสมบัติพวกเขานั้นได้เข้ามาทำหน้าที่จัดการกับเหล่าโจรที่ลักลอบขนส่งแร่ที่เป็นสินค้าของเมืองแห่งนี้ออกไปเอาแร่ไปแปรรูปในสินค้าคุณภาพต่ำทำให้ชื่อเสียงการค้าเครื่องประดับของสีเย่นั้นเสียหายโดยตัวของยันโบที่เป็นหัวหน้าของกองทหารกองนี้นั้นก็ได้ขอร้องให้เราช่วยเหลือบางอย่างเพื่อแลกเปลี่ยนกับการที่เราก่อความวุ่นวายเมื่อกี้นี้ซึ่งก็จะมีค่าตอบแทนให้เราด้วยนั่นเองจะตกลงหรือไม่ตกลงก็ไม่รู้แหละแต่ไพมอนนี่ดีใจยิ้มไปก่อนแล้วนะซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องจำใจยอมตามเข้าไป ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะไปเจอพวกเขาอีกที่จุดรวมพล ไอ้ไพมอนเอ้ยไม่ถามสุขภาพกูสักคำ โดยตัวของเรานั้นก็จะตามแผนที่ไปเพื่อตามไปสมทบกับยันโบ โดยเมื่อตัวเรามาถึงเรียบร้อยแล้วนั้นเราก็จะเข้าไปคุยกับเขา ซึ่งคำขอที่เขาจะไหว้วานเรานั้นก็คือ ให้ตัวของเรานั้นไปจัดการกับค่ายกองโจรล่าสมบัติที่กระจายตัวอยู่ตรงบริเวณพื้นที่แห่งนี้ ซึ่งก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามที่ เรานั้นจะต้องไปจัดการสองที่ ส่วนกลุ่มทหารไปจัดการอีกหนึ่งที่ ตัวของเรานั้นก็เลือกเลยว่าจะให้ทหารไปจัดการในจุดไหน ซึ่งที่เหลือสองจุดนั้นเราต้องไปจัดการเอง ซึ่งใน quest นี้เราก็ให้ไปจัดการแคมป์ตามแผนที่ ซึ่งตำแหน่งของแคมป์นั้นก็จะปรากฏอยู่แผนที่เลย สามารถไปได้ง่ายๆ โดยเมื่อตัวของเรามาถึงแล้วนั้นเราก็จัดการกับกองโจรล่าสมบัติตามแคมป์ แคมป์ที่หนึ่งผ่านไป ในแคมป์ต่อไปก็เสร็จเรียบร้อย ซึ่งหลังจากเราจัดการเสร็จทั้งสองแคมป์แล้วเราก็จะไปจัดการแคมป์ใหญ่ของกองโจรล่าสมบัติ ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็ไม่ได้ยากมาก แค่มอนเลือดมันเยอะเท่านั้นแหละ กับมีมอนมาเป็น wave wave ซึ่งก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก อย่างที่บอกเลือดมันก็แค่เยอะเท่านั้นแหละ โดยเมื่อเราจัดการกับกองโจรล่าสมบัติทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น ตัวของยันโบนั้นก็จะเข้ามาสมทบกับเรา พร้อมกับมอบของตอบแทนให้กับเรา ก่อนที่ตัวของเขานั้นจะต้องออกไปตรวจสอบข้อมูลอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง ซึ่งนี่ก็จะเป็นการจบ quest แฝงตัวเข้าค่ายศัตรูไม่มีใครรู้ตัว ซึ่งในส่วนนี้นั้นเราก็จะได้กล่องทองมา โดยภายในนั้นก็จะมีถ้วยแห่งสามัญอยู่ เพียงเท่านี้นั้นเราก็ได้ของสักการะมาครบแล้ว กลับไปสักการะอนุสรณ์สถานหินกันดีกว่า
なかなかの品ですね。
โดยตัวของเรานั้นก็จะกลับมายังบริเวณอนุสรณ์หิน เพื่อนำของทั้งหมดมาถวายสักการะอนุสรณ์หิน ซึ่งเมื่อเราถวายไอเทมครบทุกชิ้นแล้วนั้น หินที่ปกปิดถ้ำด้านข้างนั้นก็จะแตกออกเป็นทางลงให้เราไป ซึ่งภายในด้านล่างนั้นก็จะมีทั้ง artifact แผ่นหินศิลาและกล่อง Luxurious Chest ซึ่งตัวของเรานั้นจะไปอ่านข้อความในแผ่นหินศิลากันก่อนเลยดีกว่า ซึ่งเนื้อหาภายในแผ่นหินนั้นถูกระบุไว้ว่า ตัวข้านั้นได้เสียแขนและขาทั้งสี่ยามศึกในเหมืองเมื่อครั้งอดีต ศึกนั้นทำให้สหายของข้านั้นได้ล่วงลับไป ข้านั้นกระวนกระวายใจและนอนไม่หลับทั้งคืน ข้านั้นเคยพยายามอยากที่จะฆ่าตัวตาย แต่ก็ได้ท่านราชาแห่งหินนั้นเตือนสติข้า และยังมอบหมวกและชุดเกราะให้กับข้า แต่ตัวของข้านั้นไม่สามารถตอบแทนความโปรดปรานนี้ได้ จึงฝังชุดเกราะนี้เอาไว้เพื่อรอสักวันคนที่ต้องการมันจริงๆจะปรากฏตัวออกมา และสหายของข้าเอ๋ย หวังว่าชาติหน้าเรานั้นจะเกิดมาร่วมกัน และได้ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งนี่ก็เป็นทั้งหมดของข้อความในแผ่นศิลาที่กล่าวถึง ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะนำเรื่องราวนี้ไปเล่าให้กับหวางฟัง เล่าถึงเรื่องเนื้อความของแผ่นศิลาที่บันทึกไว้ ความเสียสละของทหารมิลลิลิตในสมัยก่อน เรื่องราวของสหายที่ร่วมกันร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กัน ซึ่งเรื่องเล่าของ quest นี้ก็จะประมาณนี้เลย ก็จะเป็นการจบไปสำหรับ quest เทือกเขาพันปี เสร็จแล้วนั้นก็รับความสำเร็จไป โดยตัวของ quest นี้นั้นก็จบลงเพียงเท่านี้เลย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการตามหาเครื่องสักการะทั้ง หก ชิ้น ซึ่งผมก็หวังว่าทุกคนนั้นจะตามหาเครื่องสักการะเจอ รับกล่อง Luxurious Chest และความสำเร็จกันไปทั่วหน้า แล้วก็ได้รับฟังเรื่องราวประวัติของอนุสรณ์หินแห่งนี้ ถ้ามีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ซึ่งสำหรับวันนี้นั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามกันดูได้สำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนละ บ๊ายบายจ้า